กลับมาสู่ตอนที่ แปด นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นตอนสำคัญมากนะสำหรับผู้รับเหมานะงานไม้นะครับ ซึ่งในตอนที่แล้วนะครับ เราเรียนรู้วิธีการนับจำนวนตะปูถูกไหมรวมถึงนะครับการใช้แบบว่านะครับ SKETCHUP Home Report ในการนับความยาวไม้เป็นท่อนถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วนะครับเราคิดถึงราคาเหมาถูกไหมครับ เอาละเรามาดูนะว่าผู้รับเหมาหรือช่างนะครับที่ใช้ SketchUp เป็นน่ะสามารถคิดราคายังไงได้นะครับในโปรแกรมนะครับ SketchUp และ SKETCHUP Home Report นะบอกเลยนะจะละเอียดถึงนะครับ shellac ทาสีเลยนะครับ แล้วก็แบบว่าแปรงทาสีด้วยค่าแรงด้วยนะนะครับหรือค่าดำเนินการด้วยนะ จบในตัวเดียวเลยนะ ลองดูนะครับ easy and fun มากๆเลยนะครับ โอเค ในตอนที่แล้วนะครับ เราได้คิดราคาไว้ถูกไหมในส่วนที่เป็นตะปู แต่ตะปูตัวนี้ผมจะคิดเป็นนะครับเปอร์เซ็นต์เอา เดี๋ยวผมคลิกขวาตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ remove ตะปูออกไปก่อนนะครับ แล้วก็เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไม้ของผมนะครับ โดยหลักการแล้วเนี่ย ผมอยากคิดเป็นลูกบาศก์ฟุต คือเวลาเราเหมาเนี่ยนะครับ เราเหมาเป็นลูกบาศก์ฟุต แต่ตอนนี้เป็นท่อนอยู่ถูกไหมครับ เอาแล้วนะครับ วิธีการเปลี่ยนง่ายมากครับ เราจะเปลี่ยนโดยการนะครับ แก้ factor ตรงนี้ให้เป็นหนึ่งนะครับ แก้ factor ให้เป็นหนึ่ง เพราะว่าเราไม่ได้แปลงนะครับ เป็นท่อนอีกแล้วนะ factor ให้เป็นหนึ่งนะครับ และนะครับง่ายมากครับ เราสามารถกดตรงนี้ครับ unit input ครับ เปลี่ยนให้กลายเป็นลูกบาศก์ฟุตได้เลยครับ มันจะถอดปริมาตรเป็นลูกบาศก์ฟุตนะครับ ลูกบาศก์ฟุตนะ ฟุตกำลังสามครับ เนี่ย feet กำลังสามครับ เรียบร้อยครับ อ่ะ นี่ก็เป็น feet กำลังสาม แล้วก็ feet กำลังสาม เห็นไหมครับ เราแค่เปลี่ยนเฉยๆนะครับ ไปดูตอนที่ผ่านมานะ เราใส่ Data ผ่าน layer นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ และตอนนี้ครับ unit เนี่ยจะเปลี่ยนให้เป็นอะไรครับ เป็นลูกบาศก์ฟุตถูกไหมนี่นะครับ easy and fun เห็นไหมครับนี่ ลูกบาศก์ฟุตเลยครับ แล้วเราก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นลูกบาศก์ฟุต และตอนนี้ครับเราก็จะได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมนี่ออกมาเลยครับกี่ลูกบาศก์ฟุตเห็นไหมครับ เอาแล้วนะครับ ก็อย่างนี้ครับเราก็มาใส่ค่าของก่อนนะครับ ค่าของเนี่ยสมมตินะครับ ลูกบาศก์ฟุตละเจ็ดร้อยบาทนะนะครับ ลูกบาศก์ฟุตละเจ็ดร้อยบาทนะครับ ไม้ทั้งสองแบบเลยนะครับ แล้วก็แก้ตรงนี้เป็นเจ็ดร้อยบาทนะครับ ไปดูตอนที่ผ่านมานะแต่เข้าใจนะครับ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับ ราคาไม้ทั้งหมดเราก็มาแล้วตีเป็นลูกบาศก์ฟุตนะครับ เอาละต่อไปครับ เราจะมาดูต่อนะครับ เนื่องจากว่าตะปูเนี่ยนะครับ เราจะคิดเป็นนะครับ factor นะ factor นะครับ ซึ่ง factor ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ในการทำงานเนี่ย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยครับ เราก็จะคิดนะตามหลักการง่ายๆ ก็คือว่าเราเอาง่ายๆนะครับ สมมุตินะ สมมุตินะ ประสบการณ์นะครับ ว่าเราคิดลูกบาศก์ฟุตหนึ่งอะตะปูอะครับ ใช้อยู่ ศูนย์จุดสอง กิโล สมมุตินะครับว่าหนึ่งตารางเมตรนะครับของไม้เนี่ย หนึ่งตารางเมตรของไม้ครับมีใช้ตะปูอยู่ ศูนย์จุดสอง กิโล นะครับทำยังไงครับวิธีการง่ายมากครับวิธีการคือเราก็มาคลิกตรงนี้นะดูให้ดีนะครับเนี่ยตรงนี้งานไม้นะครับแล้วเราก็คลิกขวาครับ ออกคำสั่งเรียกว่า duplicate row ก็คือทำซ้ำแถวนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับคลิกขวา duplicate row สาม คลิกขวา duplicate row ห้านะครับเราก็จะได้ส่วนนี้ออกมาเห็นไหมครับเนี่ยงานไม้เนี่ยก็จะมีแถวเพิ่มเข้ามาเข้าใจไหมครับและตรงนี้ครับสังเกตไหมว่า มันจะมีคำอธิบายนะครับอันนี้คือไม้เนื้อแข็งไม้เนื้อแข็งเห็นไหมครับสองนิ้วแต่ตรงนี้ครับ description ครับเราจะแก้ให้เป็นตะปูครับ นี่ตะปู ตะปูครับ เพราะว่าเราคิดเป็นตารางเมตรใช่ไหมนี่ Ctrl C นะครับตรงนี้ครับแล้วก็วางเป็นตะปู แล้วก็ตะปู มันจะดึงข้อมูลนะครับจากชิ้นงานมาครับอันนี้ไม้เนื้อแข็งเป็นลูกบาศก์ฟุต นะครับตรงนี้เป็นตะปูนะครับเอาแล้วตะปูเนี่ยเราคิดจากอะไรครับตารางเมตรใช่ไหม input unit นะครับมันจะวัดตารางเมตรของไม้ทั้งหมดนะครับที่เป็นไม้ตัวนี้ ด้านที่มี area มากที่สุดก็คือด้านที่มี area มากที่สุดคือด้านตรงนี้แหละนะครับเอาละครับเราก็จะคิดด้านที่มี area มากที่สุดนะเพราะว่าเราต้องตีตะปูด้านนั้นถูกไหมครับด้านที่มากที่สุดนะครับสมมตินะสมมตินะนะครับอย่างเงี้ยเราคิดอย่างเงี้ยคือมันอยู่ที่ว่าเราจะคิดยังไงนะครับสมมติเราคิดว่าต่อตารางเมตรของด้านที่มากที่สุดด้านนั้นนะครับคือด้านที่เราต้องยึดตะปู อันนี้คือตัวอย่างสมมุติให้ดูนะนะครับจริงๆ factor มันอาจจะเป็นต่อลูกบาศก์ฟุตก็ได้ นะครับถ้าเราต่อลูกบาศก์ฟุตก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับนะอ่าแต่ตอนนี้ผมจะคิดต่อเอางี้ดีกว่าเอาเอาง่ายๆดีกว่าเดี๋ยวหลายคนงงดีกว่า เอาคิดไปต่อลูกบาศก์ฟุตแล้วกันนะครับแต่ช่างเท่านั้นที่รู้นะประสบการณ์จะช่วยจะช่วยได้นะครับนะอ่ะสมมติเอาง่ายๆแล้วกันผมคิดต่อลูกบาศก์ฟุต อ่ะ factor ของเราครับที่ใช้ครับก็คือ ศูนย์จุดสอง กิโล สมมุตินะ ศูนย์จุดสอง กิโลต่อลูกบาศก์ฟุต และตรงนี้ครับเราจะเปลี่ยนหน่วยเป็นกิโลกรัมเลย อ้าวเห็นไหมครับ easy and fun มากๆเลยนะครับ โอเคตรงนี้ก็เหมือนกันครับเราก็จะแก้ตรงนี้ให้เป็นนะครับ factor คือ ศูนย์จุดสอง กิโลกรัม นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันครับเราก็แก้ตรงนี้เป็น ศูนย์จุดสอง กิโลกรัม ต่ออะไรครับต่อลูกบาศก์ฟุตตรงนี้ก็เป็นหน่วยถูกไหมครับด้วยถูกไหมก็เป็นอะไรครับกิโลกรัมเห็นไหม ก็ factor ธรรมดาเหมือน Excel ธรรมดาครับตรงนี้ก็เป็นกิโลกรัม ดังนั้นเองนะครับตอนนี้ก็จะมีตะปูเห็นไหมครับตะปู ซึ่งตะปูเราก็นะครับสมมติค่าของนะครับคิดเป็น อ่ะ enter นะ คือถ้าเข้าไม่ได้นะครับเราก็กด enter เข้าไปมันก็จะเข้าได้นะครับเอาละตอนนี้บริเวณนี้ครับค่าของนะครับ เราจะใช้ตะปูกิโลกรัมละสี่สิบบาท นะครับแล้วตรงนี้ก็ตะปู กิโลกรัมละสี่สิบบาท นะครับมันจริงๆมันก็จะมีตัว อุปกรณ์อื่นอีกนะที่จะช่วยลบรอยไม้อะไรเงี้ยนะครับมีการโน่นนี่นั่นนะอันนี้เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะอันนี้มันข้อปลีกย่อยเฉยจริงๆต้องใส่ให้หมดนะครับแต่เราทำให้ดูเฉยว่ามันทำง่ายแบบนี้นะครับค่าแรงไม่มีนะครับเอาละตอนนี้นะครับไม่ใช่ค่าแรงไม่มีเดี๋ยวค่าแรงค่อยใส่ อ่ะสุดท้ายครับเรามาทำยังไงครับเรากดคำสั่งตรงนี้ครับ refresh นิดหนึ่งครับ แล้วเราก็กดตรงนี้ครับ document presentation ครับมันก็จะซัมเห็นไหมครับว่ามีไม้และมีตะปูเท่าไหร่ สองจุดสองเจ็ดหนึ่ง กิโลกรัม เห็นไหมครับแล้วราคากี่บาทมันขึ้นมาหมดเลยซึ่งหัวข้อตรงนี้ครับมันเรียงยังไงเราสามารถจะเรียงได้นะครับโดยการหมายใส่หมายเลขครับ อ่ะเราก็จะมาไล่เลยครับจากไม้เล็กไปหาใหญ่นะครับเราก็บอกตรงนี้ครับคือหนึ่ง ไม้เนื้อแข็งนะครับสอง ตัวนี้ครับสอง เห็นไหมครับเราทำแบบนี้ขึ้นมานี่ใส่หัวข้อเข้าไปอย่างนี้ครับง่ายๆนะแล้วก็สามครับ เพื่อให้มันเรียงใน report ชีวิตที่ดีนะครับแล้วก็อะไรที่เหมือนกันต้องการมันซ้ำเหมือนกันครับเราก็ใส่ชื่อเดียวกันไว้ตะปูคือหมายเลขสี่ ตะปูคือหมายเลขสี่นะครับ แล้วก็ตะปูคือหมายเลขสี่ และตอนนี้ครับเราก็จะได้นะครับกด refresh นะครับแล้วกด report ครับมันจะเรียงตามนี้เลยครับว่านี่คืองานไม้ไม้เนื้อแข็งเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ easy ไหมนี่นะครับง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยนะ easy and fun นะครับนะอ่ะต่อไปครับเรามาดูต่อต่อไปครับมันจะมีนะครับ ตัวอื่นคือค่าแรง ค่าแรงนะครับทำยังไง ถ้าเราอยากคิดค่าแรงแบบละเอียดครับแบบผู้รับเหมานะเราสามารถใส่ได้ครับนะครับโดยการทำแบบนี้ครับค่าแรงนะครับ ค่าแรงนะครับเราใส่ก็คือสมมติงานนี้เราดูแล้วทำโดยคนทั้งหมดนะครับสามคนใช้เวลาสี่วัน ทำโดยคนสามคนใช้เวลาสี่วันนะครับคนสามคนนี้ค่าแรงห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับสามคนก็คือวันละพันห้า พันห้านะครับพันห้าคูณสี่วัน นะครับก็คือเอาตีง่ายเลยผมตีเหมาไปเลยนะครับรวมกันแล้วเนี่ยประมาณ หกพัน บาท นั่นเองนะครับวิธีการใส่ค่าแรงทำยังไงครับถ้าเราการใส่ค่าแรงละเอียดนะครับให้เราออกคำสั่งบริเวณนี้ครับเรียกว่า add custom ครับ add custom คืออะไร add custom คือใส่อะไรก็ได้ครับที่เราไม่มีในโมเดลครับก็คือคนงานที่ใช้ครับค่าแรงนะครับคนงานอ่ะกด add custom ครับ ปุ๊บตรงนี้ครับเราบอกว่าอันนี้คือนะครับ ค่าแรง อ่าค่าแรงครับเห็นไหมค่าแรงในการทำงานนะครับค่าแรงอ่ะค่าแรงนะครับก็มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีนะครับเอางี้เป็นค่าแรง และค่าดำเนินการ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ เอาเป็น ค่าแรง และ ค่าดำเนินการ นะครับอ่า นะครับ อ่ะประมาณนี้ค่าแรงค่าของนะครับค่าแรงและค่าบริการอ่ะไม่เป็นไรใส่คร่าวๆไปก่อนเดี๋ยวไปให้มันรวมกันได้ง่ายอ่ะมีอะไรบ้างครับอันแรก อันแรกก็คือนะครับค่า จ้าง ช่าง นะครับค่าจ้างช่างเนี่ยนะครับเราใส่ได้เลยนะครับก็กี่บาทนะครับมีหนึ่งหน่วย อ่าห้าคน นะครับช่างห้าคน นะครับห้าคนทำงานนะครับห้าคน นะห้าคนเนี่ยนะครับคนละกี่บาท นะครับสี่วันก็คือห้าสี่ยี่สิบสองพันบาท สามคนพอสามคนพอมากไปมากไปอ่ะสามคน นะครับแล้วก็คนละค่าแรงครับ คนละ พันพันห้าร้อยบาท นะครับก็คือใช้สามคนนะครับพันห้าร้อยบาทนะค่าของนะ ค่าของไม่มีนะค่าแรงอย่างเดียวนะครับอ่า unit ก็คือนะครับนะ ก็คือต่อวันอ่า ต่อคนนะครับ อ่ะเหมาแล้วกันเหมาแล้วกันนะเหมา ค่าแรงนั้นเป็นเหมาแล้วกันสามเหมานะครับ ค่าจ้างเอาคนดีกว่าคนดีกว่า <laughs> อ่ะคนนะครับอ่ะต่อคน อ่ะโอเคครับต่อไปครับเรา duplicate เข้าไปเลยครับ duplicate row ครับ ต่อไปครับก็จะมีค่าอะไร นะครับอ่า แปรงทาสี อ่ะแปรงทาสีนะครับสมมติมีการใช้แล้วมันพังนะครับสองคนก็คือหกอัน นะครับหกอัน นะครับ หกชิ้น นะครับ หกชิ้น นะครับอ่ะ นะครับแปลงแปลงคิดเป็นอ่ะผมคิดเป็นชิ้นแล้วกันนะ นะครับโอเคก็ชิ้นละเท่าไหร่ ชิ้นละ ต้องขออภัยนะผมไม่เคยทำงานไม้จริงนะ ไม่รู้แปลงเรียกหน่วยเป็นชิ้นหรือเปล่า อ่ะเรียก unit ประจำเลยครับอ่ะหกสิบบาท นะราคามาละ นะครับหกสิบบาท price นะครับ quantity นะครับอันนี้อันนี้คือ quantity นะ source quantity อ่าหกชิ้น สามร้อยสิบบาทนะครับ เอ๊ะ labor โอ้โหไม่ต้องมี แม่มากไปลบทิ้งไปครับศูนย์ ไม่ต้องใส่ครับ total price labor เป็นศูนย์อ๋อนี่ไง labor มาละออกไปครับ อ่ะโอเคมาดูต่อครับต่อไป duplicate ครับ อ่าค่าจ้างทาสีแปรงทาสีถูกไหมครับต่อไปก็คืออะไรอ่ะ อ่า ค่าดำเนินการ อันนี้ยังยังยังไม่รวมกำไรนะ ค่าดำเนินการโน่นนี่นั่นนะครับหนึ่งเหมา นะครับค่าติดต่อสื่อสารค่าโน่นค่าค่าอะไรเงี้ยค่าดำเนินการแล้วกันนะครับอ่ะอันนี้คือเหมา คือเราใส่ได้หมดนะครับนะโอ้โหใส่ได้หมดอะแล้วแต่เราอะผมเหมาไปเท่าไหร่ดีอะ เหมาเป็น สัก สี่พันแล้วกัน อ่ะสองพันแล้วกันนะสองพันครับอ่ะ นะ นี่ค่าน้ำแข็งค่าโซดาค่า overhead ต่างๆอ่ะเอางี้รวมกันไปนะครับเอางี้อย่าก่อแล้วก็ออกไปโชว์ให้ดูมันก่อง่ายครับนะสมมตินะอ่ะนะครับเอาแค่นี้ก่อนอันนี้ยังไม่รวมกำไรนะอันนี้คือคิดให้ดูว่ามันเน็ตๆนะอันนี้คือยังไม่กำไรนะอันนี้คือรายจ่ายทั้งหมดครับต่อไปครับเราจะมาใส่สี สี shellac ทำยังไงดูนะครับวิธีการคำนวณคำนวณนะผมจะเลือกทั้งหมดนะ แล้วผมจะทาสีเข้าไปครับ B bucket แล้วผมก็ทาสีไม้เข้าไปแบบนี้ครับ เอาละนะผมจะ วัดสียังไงครับวิธีการคือกลับไปที่รูปบ้านตรงนี้ครับ รูปบ้านตรงนี้จะมีสีไม้ตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับเราก็บอกว่า shellac นะครับ shellac นะ shellac คือ อ่ะ shellac นะครับ ผมก็ปี้ชื่อไว้นะ shellac นะครับ ตอนนี้ครับเราต้องการจะวัดตารางเมตรของ shellac ทำยังไง นะครับวิธีการวัดตารางเมตรของ shellac คือ shellac นะครับไม่ใช่ shellac shellac นะครับให้เรานะครับมาเลือกในส่วนที่เป็น add from model เพิ่มเข้าไปครับ นะไอ add custom นี่คืออะไรสีฟ้านะก็คืออันนี้ค่าค่าที่เราไม่มีในโมเดลนะครับเอาละวิธีการ add from model ครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนที่เป็น material ครับคือสิ่งที่เราต้องเลือกครับเพราะว่าไอ้สีของเราไม่ใช่ layer ถูกไหมมันคือพื้นผิวนะครับที่เราทาสีเข้าไปนะครับอ่ะวิธีการคือเราก็มาใส่ตรงนี้ครับนะเราก็มาใส่ material ครับเลือก shellac แล้วกด apply ครับ เห็นไหมครับว่าเราจะมี shellac มาครับแล้วเราก็มาตรงนี้ครับ นี่นะครับนะ shellac เราก็มาเป็นงานสีงานพื้นผิว นะครับ shellac โอเค shellac เนี่ยตารางเมตรถูกไหมครับแต่คราวนี้ครับเราจะคิดเป็นแกลลอน เรารู้ว่าสมมุตินะเรารู้ว่า หนึ่งแกลลอนทาได้สิบตารางเมตร ตอนนี้เราอ่านค่าเป็นตารางเมตรถูกไหมครับถ้าหนึ่งแกลลอนทำได้สิบตารางเมตรดังนั้น factor ตรงนี้ก็คือหนึ่งส่วนสิบถูกไหมครับ ถูกไหมเราก็พิมพ์ตรงนี้ครับหนึ่งส่วนสิบหรือเท่าไหร่ครับ ศูนย์ จุดหนึ่งอ้าวเห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วไอ้ ศูนย์จุดหนึ่ง ตัวนี้ครับนะ สมมตินี่คือสมมติตัวเลขนะสมมตินะมันมันสมมติจริงๆนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนสมมตินะผมไม่รู้ตัวเลขจริงๆต้องไปกรอกให้ตรงนะครับก็คือเอาง่ายๆเราเราเราเอาใช้หนึ่งแกลลอนทาได้สิบตารางเมตรนะครับและแกลลอนละสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปนะครับอย่าลืมเปลี่ยน unit ด้วยนะ unit นะครับเป็นแกลลอนนะครับอ่า อย่าลืมเปลี่ยนด้วยนะเพราะว่าเรานับเป็นแกลลอนนะครับ เรียบร้อยแล้วนี่คือนะครับการคิดนะจำนวนทั้งหมดนะครับกด refresh หนึ่งที แล้วกดนะครับในส่วนที่เป็นนี่ครับ document presentation ครับ เราก็จะได้นะครับ ทั้งหมดขึ้นมาทันทีครับ แล้วตอนนี้ครับดูนะ เวลาเรากดนะครับในชิ้นงานของเราครับ งานพื้นผิว เห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นสีทั้งหมดครับ แจ้งเตือนมาว่าเราทาไปแล้วนะครับ งานพื้นผิว จากนั้นงานไม้ครับ เห็นไหมครับ นี่คืองานไม้นะครับ ส่วนค่าแรงและค่าดำเนินการเนี่ยไม่มีนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ไว้นะครับ มันก็คือค่าที่เราพิมพ์เองนะครับ ดังนั้นงานนี้ทั้งหมดก็คือนะครับ หกแปดหกศูนย์ นะครับ ทั้งหมดนะ ถ้าเรากดรวมรวมตรงนี้นะครับนะ ค่าแรงค่าดำเนินการก็คือ หกแปดหกศูนย์ นะครับ ส่วนค่างานพื้นผิวนะครับ เราก็ยุบแบบนี้ครับ นี่นะครับ และนี่คืองานทั้งหมดนะครับ ที่เราจะต้องทำนะครับ ก็ประกอบด้วยราคาทั้งหมดตรงนี้ครับ ทั้งหมดคือ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ห้าสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง บาท และนะครับ ประกอบด้วยค่าแรงและค่าดำเนินการนะครับ หกแปดหกศูนย์ งานพื้นผิวคือ ห้าร้อยห้าสิบแปด บาท งานไม้คือ แปดพัน บาทนะครับ และนี่คือหลักการในการคิดนะ ซึ่งเราสามารถจะแบ่งได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ โดยการทำงานขั้นสูง เดี๋ยวเราได้เรียนตอนต่อไปนะ คือการแบ่ง cost code ตรงนี้ หมวดงานตรงนี้ ซึ่งเราสามารถกำหนด cost code เป็นเลเวลได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีการเรียนรู้อีกทีนึงนะ ให้มันละเอียดขึ้นนะครับ เอาละครับ ต่อไปเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการเปลี่ยนแปลงครับ สมมุติเราเพิ่มงานไปเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นสองเท่า อ้าวนะครับ เป็นสองเท่าปุ๊บนะครับ แล้วก็มีการ modify บางส่วนนะครับ โต๊ะทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปบางส่วน อ่านี้ อันนี้ขนาดนี้ครับ แล้วก็ มีตัวนี้นะครับ มีขนาดตรงนี้ นะครับ อ่า ยาวขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีส่วนนี้ด้วยนะครับ คำถามคือนะครับ เราจะแก้ไขยังไง จากราคาเดิมของเราที่มีอยู่ตอนนี้ครับ ก็คือทั้งหมดก็คือตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถามว่าราคาเปลี่ยนไปยังไงครับ วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายมากครับ กดคำสั่งนะครับ ที่เรียกว่า refresh นะครับ บริเวณนี้ refresh ครับ จากนั้นนะครับ อย่าพึ่งนะ เราต้องมาคิดก่อนว่า คนงานที่เราเพิ่มขึ้นเยอะไหม เพิ่มจากเดิมไหมนะครับ เอาละ เรามานั่งคิดตรงนี้ครับ ค่าจ้างกี่คนครับ ตอนนี้เพิ่มขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว เขาเพิ่มถูกไหมครับ เป็นสองเท่า ค่าแรงก็เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งพันห้าร้อย กลายเป็น สามพัน ถูกไหม สามพัน นะครับ อันนี้คิดง่ายๆเลยคือใช้ในการแปรงทาสีครับ ก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มไหม นะครับ เพราะว่ามันน่าจะใช้ได้ก็ไม่ต้องเพิ่มครับ คิดคิดเองนะ ก็ใช้ทั้งหมดก็แค่หก หกแปรงก็พอนะครับนะ ต่อไปครับ อุปกรณ์อื่นก็ใส่เข้าไปได้ ค่าดำเนินการครับ เพิ่มขึ้นไหม แม่งานนี้เราไม่คงไม่ชาร์จเพิ่มนะนะครับ อาจจะเพิ่มก็สามพันก็ได้อะนะครับ เพิ่มไปสามพัน อาจจะเป็นค่า โอ เอช ก็ได้นะนะครับ ค่าสูงหุ้ยก็ได้นะ ผมอาจจะแปลงเป็นค่าสูงหุ้ยก็ได้ ไปใส่เองแล้วกันไม่เป็นไรครับนะนะครับ อ่ะโอเค เมื่อเราคิดทบทวนแล้วนะครับนะ เราก็กดนะครับ refresh และตอนนี้เห็นไหมครับว่าหลังจากกด report ปุ๊บนะครับ เราก็จะได้ราคาใหม่ครับก็คือ สามหมื่นเก้าพัน แล้วมันจะบอกคำนวณใหม่หมดเลยครับว่ามีอะไรบ้างเห็นไหมครับ นี่ไม้กี่ลูกบาศก์ฟุตนะครับ ตะปูเท่าไหร่ไหมครับ มันเพิ่มขึ้นมา auto เลยทำครั้งเดียวจบนะครับนะและแน่นอนอยู่แล้วครับ ตรงนี้คือ template ที่เราจะต้องใช้ตลอดเวลา นะครับดังนั้นเองเนี่ยวิธีการทำงานคือว่าถ้าคราวหน้ามีงานแบบนี้อีกครับ เราก็ดัดแปลงใหม่ได้นะครับ วิธีการทำแบบนี้ครับ ไปที่คำสั่งไฟล์ จากนั้นไปคำสั่ง save as template นะครับ ตรงนี้ดูดูให้ดีนะ save as template